เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับนี่วิวสวยมากครับตรงนี้ เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที หลวงตามองดูผม ผมอยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับนี่ ซึ่งซึ่งผมอยู่สะพาน เอ่อผมอยู่เส้นรองครับนี่ หลวงตาจะอยู่เส้นนี้ครับ โอ้มีแต่หยากไย่ ไปเลยแหละครับ มีแต่ใยแมงมุม บนสะพานแสดงว่ามีมีคนเดินครับนี่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่ไหลนะครับเนาะ กระแสน้ำที่ไหล แต่ไม่รู้ว่าเส้นน้ำเส้นนี้จะไป ไหลไป ประจบกับ น่าจะไหลลงไปแม่น้ำโขง นะครับเนาะ น่าจะไหลลงไปแม่น้ำโขงคิดว่านะครับเนาะ จะมีเรือด้วย จะมีเรือด้วยนะครับ นี่กระแสน้ำแรงมาก โอ้อะไรนี่ดำๆมองไปอะไรอยู่ใต้น้ำนี่พี่น้อง ดำๆนี่ นี่ ขณะนี้ ขณะนี้เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ นะครับอำเภอเชียงของนะครับตรงไปมุ่งหน้าอำเภอเชียงของ ซึ่งเหลืออยู่ห้าสิบสี่กิโลนะครับ เชียงของ
เหลือสี่สิบห้า
ครับ
หลักกิโลเลยเพิ่มเรื่อยๆ จากเชียงแสนเห็นห้าสิบเอ็ดมาถึงนี่ห้าสิบห้า
หนึ่งกิโลที่พักริมทางห้องน้ำสะอาด อ่าหนึ่งกิโล นี่นะครับอำเภอเชียงของถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์ครับ จุดนี้เป็นแยก ไฟแดงนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปเชียงราย สายใหม่นะครับ เชียงของเราก็ตรงไปนะครับตรงไป สี่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ เชียงของดอยหลวงนะครับเนี่ย ครับตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วนะครับนี่ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว
เข้าห้องน้ำห้องท่าจุดพักประชาชนก่อน จุดพักประชาชนก่อนเนาะ เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปสองโลเนาะ ตรงเลย ตรงนะไม่ออกเอาออก
ครับขณะนี้เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที หมวดทางหลวงเชียงแสนนะครับเนี่ย หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหมวดทางหลวงเชียงแสนแล้วนะครับ
จับหมดเลยครับ
หมวดทางหลวงเชียงแสนนะครับ หน้าทางเข้าหมวดทางหลวงเชียงแสน
แล้วเอา
หลวงตาอันนี้เป็นดินจากประเทศอินเดียนะจ๊ะคะ
ดินจากประเทศอินเดีย
เพิ่งไปมาวันที่สิบ
มันไปมาวันที่สิบดินจากประเทศอินเดียถวายเนาะ
อันนี้จะมี ไม่ไม่ไม่เป็นยาแก้เป็นดินที่เรามา วัดไว้ไว้บูชา
ดินจากประเทศอินเดีย
ดินดิน อ๋อ
แมนบอกว่าเป็นดินจากประเทศอินเดีย
สมุนไพรนะคะ
เอาไว้เอาไว้
แล้วคมจับให้หลวงตาพวกเนี้ย อ่าให้หลวงตาพิจารณา
จะได้ครับ
ยกเลยครับยกเลยยกเลย ถวายให้ยกนะครับถวายให้จับนะครับเอาออก ผ้าที่ถวายไหม ไม่ถวายออกนะครับอ่า โอเคนะครับเออไม่เป็นไรนะครับอ่าหลวงตาไม่รับปัจจัยเด้อ เอาผ้าผ้าเอาผ้าผ้าออกก่อนเออ นะครับจับน้ำไปจับน้ำเลย จับน้ำถวายให้จับให้ยกนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับมองตาได้เลยนะครับ
ยกไว้เลยนี่ก็ยกไว้เลย
ยกยกจับน้ำไว้จับน้ำไว้เออจับน้ำไว้นะครับเออ ด้วย
คิดโป้หลายมาสิบปีแล้ว
น้ำผึ้งนี้มากกว่านานนะครับมากกว่าสิบปี
อันนี้เป็นลูกตาลโยมเขาเอามาเอามาให้ที่อนามัย
ตาลโป้ตาลเชื่อมตาลเชื่อม
น้ำเชื่อม
พี่น้องท่านได้นำลูกตาลเชื่อมแล้วก็น้ำผึ้งที่เก็บไว้หลายปีนะครับมาถวายหลวงตา น้ำผึ้งนี้ถ้าเก็บไว้หลายปีมันจะเป็นสีดำนะครับ ใช่แล้วนะครับผมเคยเก็บไว้อยู่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม